สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูเอเหมือนเช่นเคยค่ะวันนี้เรามาพบกันในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะและวันนี้นอกจากการเรียนวิชาคณิตศาสตร์แล้วเราก็จะมีหนังสือที่เรียนเพิ่มเติมกันก็คือวันนี้หนังสือเล่มนี้เลยนะคะลูกเด็กๆมีกันทุกคนหรือยังเอ่ยมีอยู่แล้วนะคะลูกอ่านหนังสือเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กนั่นเองนะคะลูกเด็กๆหยิบเตรียมไว้เลยนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะเรียนควบคู่กับวิชาคณิตศาสตร์ของเรานั่นเองนะคะทีนี้เราไปดูวิชาคณิตศาสตร์ของเราก่อนเลยแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเราก็จะมาเรียนวิชาสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กกันนั่นเองนะคะคณิตศาสตร์ในระดับอนุบาล3เราเนี่ยเราก็เรียนการเขียนตัวเลขอาราบิกการเขียนตัวเลขไทยและการเขียนจำนวนเลขที่เป็นตัวหนังสือจนครบ50แล้วนะคะวันนี้ครูเอกก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขนะคะลูกเพิ่มเติมมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันในวิชาคณิตศาสตร์ของเราก็คือการท่องสูตรคูณกันนั่นเองนะก่อนที่เราจะมาท่องสูตรคูณนั้นเราก็จะมาเรียนในใบงานของเราก่อนก็คือเราจะมารู้ค่าของจำนวนเลขกันนั่นเองนะคะลูกเราเรียนการเขียนได้แล้วอ่านได้แล้วทีนี้เราต้องมารู้จักกับค่าของจำนวนเลขแต่ละตัวว่าเลขแต่ละตัวเนี่ยมีค่าจำนวนเท่าไหร่นั่นเองนะคะลูกในใบงานของเราหน้าที่10และหน้าที่11นะคะลูกเริ่มที่หน้า10ก็คือเด็กๆจะต้องมาเรียนรู้ค่าของจำนวนเลขตั้งแต่11จนถึง20นั่นเองโดยการให้เด็กๆดูใบงานของเราประกอบไปเลยนะคะลูกหน้าที่11ของเราให้เด็กๆวาดภาพเท่ากับจำนวนเลขที่กำหนดก็คือ11นะคะลูกต่อไปก็เป็น12 13 14 15 16 17 18 19และ20นั่นเองหน้านี้ให้เด็กๆวาดภาพเท่ากับจำนวนเลขที่กำหนดนั่นเองเด็กๆวาดให้ถูกต้องนะคะลูกว่า วาดไปนับไปให้ถูกต้องเท่ากับตัวเลขที่เขากำหนดนั่นเองนะคะลูกพอหน้าต่อไปเป็นหน้าที่11หน้าที่11ก็จะเป็นการระบายสีนะคะลูกไม่ได้ให้เด็กวาดภาพแล้วแต่ต้องระบายสีในช่องสี่เหลี่ยมนะคะลูกให้เด็กระบายสีในช่องสี่เหลี่ยมที่เขากำหนดมาให้ครบเท่ากับจำนวนตัวเลขที่กำหนดนั่นเองคือเริ่มตั้งแต่21นะคะลูกไปจนถึง30เลยหน้านี้เป็นการระบายสีนะคะลูกเด็กชอบสีอะไรระบายตามช่องเลยนะคะลูกเด็กๆอย่าละเลงปืดยาวเลยนะคะลูกไม่เอาเราระบายทีละช่องละช่องระบายไปแล้วก็นับไปเท่ากับจำนวนเลขที่กำหนดนั่นเองนะคะลูกให้สวยงามเลยนะคะลูกครูเอจะดูการระบายสีของเด็กๆด้วยให้คะแนนในวิชาศิลปะเหมือนที่ครูเอเคยบอกไว้ด้วยนะคะลูกเมื่อเด็กๆทำใบงานของเรา2ใบงานนี้เสร็จแล้วครูเอก็จะมี งานเพิ่มเติมกันก็คือการเขียนและการท่องสูตรคูณกันนั่นเอง เริ่มตั้งแต่สูตรคูณแม่2กันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเขียนและท่องสูตรคูณแม่2กันเลยนะคะลูกพร้อมแล้วเด็กๆไปดูบนกระดานพร้อมๆกับครูเอเลยค่ะ เรามาดูสูตรคูณบนกระดานกันเลยค่ะเด็กนะคะ วันนี้เราจะเติมผลลัพธ์สูตรคูณแม่2กันนะคะลูกทีนี้เด็กมาดูบนกระดานก่อนเลยนะคะ ลูกเด็กเห็นไหมว่านี่เรียกว่าเครื่องหมายคูณในวิชาคณิตศาสตร์ของเรา นอกจากเครื่องหมาย บวกเครื่องหมายลบแล้ว เราจะมาเรียนเพิ่มเติมก็คือเครื่องหมายคูณคล้ายๆกับเครื่องหมายกากบาทนั่นเอง แต่ถ้าอยู่ในวิชาคณิตศาสตร์ เราจะเรียกว่าเครื่องหมายคูณนะคะลูกมีหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย เราจะอ่านว่าคูณ ส่วนเครื่องหมายนี้เราเรียกว่าเครื่องหมายเท่ากับนั่นเองทีนี้เด็กๆมาอ่านพร้อมกับคุณครูเลยนะคะลูกการอ่านสูตรคูณก่อนนะคะลูก2คูณ1เท่ากับ2 2คูณ2เท่ากับ4 2คูณ3เท่ากับ6 2คูณ4เท่ากับ8 2คูณ5เท่ากับ10 2คูณ6เท่ากับ12ทีนี้เรามาต่อด้านนี้เลยลูก นะคะลูก2คูณ7เท่ากับ14 2คูณ8เท่ากับ16 2คูณ9เท่ากับ18 2คูณ10เท่ากับ20 2คูณ11เท่ากับ22 2คูณ12เท่ากับ24นะคะลูกในแต่ละแม่จะมีถึงตั้งแต่1ถึง12นั่นเองนะคะลูกในสูตรคูณแต่ละแม่นั่นเองนะคะลูกเมื่อเด็กๆนะคะเมื่อเด็กๆอ่านจบแล้วครูเอก็จะให้ใบงานของครูเอไว้ก็คือให้เด็กๆเติมผลลัพธ์นะคะลูกเด็กๆสังเกตว่าครูเอใส่สีเหลืองไว้ในแต่ละข้อเรียกว่าผลลัพธ์ของสูตรคูณแม่2นั่นเองนะคะลูกเด็กๆก็ดูใบงานแล้วก็เติมให้ถูกต้องนี่พอเด็กๆเติมเสร็จแล้วเรามาท่องกันลักษณะการท่องกับการอ่านไม่เหมือนกันเมื่อสักครู่ครูเอสอนให้เด็กอ่านให้รู้จักว่านี่คือเครื่องหมายคูณเครื่องหมายเท่ากับทีนี้เวลาท่องเราจะท่องแบบนี้อ่านนะคะลูก2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24นั่นเองนี่เรียกว่าการท่องสูตรคูณกันนะคะพอเขียนเสร็จแล้วเด็กๆก็หัดท่องแบบนี้เลยนะคะลูกท่องให้บ่อยๆท่องคล่องๆเดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปเราก็จะเรียนเพิ่มเติมในแม่ต่อไปด้วยค่ะครูเอกก็ฝากใบงานของในแบบฝึกหัดไว้2หน้าคือการรู้ค่าของจำนวนเลขคือการวาดภาพและการระบายสีเท่ากับจำนวนเลขที่กำหนดแล้วก็ใบงานการเขียนผลลัพธ์นะคะลูกของสูตรคูณแม่2กันนั่นเองเอาละค่ะเมื่อเด็กทำใบงานนะคะลูกเมื่อเด็กทำใบงานในวิชาคณิตศาสตร์ของเราจบหมดแล้วทั้ง3ใบงานแล้วทีนี้เราก็จะไปทำใบงานในเล่มสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กของเราเลยเด็กๆไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะว่าเราจะทำหน้าไหนกันเอ่ย สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เราจะมาเรียนวิชาเพิ่มเติมกันก็คือวิชาเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบๆตัวเด็กกันนะคะลูกเด็กๆหยิบเตรียมขึ้นมาได้เลยค่ะแล้วก็หยิบเปิดมาหน้านี้ได้เลยนะคะลูกวันนี้เราจะเรียนเพิ่มเติมกันก็คือ หน้านี้หน้าแรกเลยนะคะลูก เด็กๆดูเลยนะคะลูกหน่วยที่1ของเล่นหลากหลาย เราจะเรียนเรื่องของเล่นเครื่องเล่นกันนะคะลูกของเล่นและเครื่องเล่นไม่เหมือนกันนะคะลูกเขาจะแยกประเภทไว้ก็คือเด็กๆสังเกตด้านนี้เลยด้านสีส้มนี้เด็กๆสังเกตเลยนะคะลูกว่าของเล่นนะคะลูกของเล่นมีอะไรบ้างเอ่ยตุ๊กตา ตุ๊กตาทำมาจากอะไรเอ่ยเด็กๆทำมาจากผ้านั่นเองต่อไปเป็นไม้บล็อกไม้บล็อกของเราก็ทำมาจากไม้นั่นเองนะคะลูก นี่อะไรเอ่ยหุ่นยนต์หุ่นยนต์ก็ทำมาจากโลหะนั่นเองนะคะ นี่เลยเด็กๆเคยเล่นหรือเปล่านี่เราเรียกว่าหน้ากากหน้ากากทำมาจากกระดาษนั่นเองนะคะลูกเอาเรามาดูด้านนี้บ้างด้านนี้สีเขียวสีเขียวก็คือเครื่องเล่นเครื่องเล่นกลางแจ้งที่ต้องตั้งอยู่นอกห้องเรียนนั่นเองส่วนของเล่นเนี่ยส่วนมากก็จะอยู่ในห้องเรียนนะคะลูกของเล่นจะอยู่ในห้องเรียนนะคะแล้วเครื่องเล่นกลางแจ้งก็จะอยู่ตามสนามหรือสนามเด็กเล่นนั่นเองทีนี้เรามาดูว่าเครื่องเล่นมีอะไรบ้างนะคะลูกอันแรกเลยชิงช้านี่เลยชิงช้าส่วนมากทำมาจากอะไรเอ่ยเหล็กเครื่องเล่นกลางสนามเนี่ยส่วนมากจะมีความทนทานและแข็งแรงก็ทำมาจากเหล็กนั่นเองนะคะลูกต่อไปเป็นกระดานหกนะคะลูกหรือม้ากระดกของเราที่เราเรียกกันว่าตัวนี้ก็ทำมาจากเหล็กเหมือนกันแต่ด้านที่เรานั่งก็ทำมาจากพลาสติกนั่นเองนะคะลูกอ้าวนี่เลยเด็กๆชอบมากเลยนะคะลูกอันนี้เรียกว่ากระดานลื่นกระดานลื่นส่วนมากทำมาจากพลาสติกนะคะลูกอยู่กลางแจ้งนี่เราก็มาดูว่าให้เด็กทำอะไรเอ่ยให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกทับภาพของเล่นและเครื่องเล่นกลางแจ้งที่เคยเล่น หรือเคยใช้เป็นประจำนะคะลูกว่ามีอะไรบ้างที่เด็กเคยเล่นอันนี้เรียกว่าของเล่นเด็กเคยเล่นอะไรเอ่ยก็ใส่เครื่องหมายถูกได้เลยตามที่เด็กๆเคยเล่นนะคะลูกส่วนเครื่องเล่นกลางแจ้งเด็กเคยเล่นอะไรบ้างเด็กก็ใส่เครื่องหมายถูกทับได้เลยใครเคยเล่นชิงช้าใครเคยเล่น กระดานหกใครเคยเล่นกระดานรื่นเด็กก็สามารถใส่เครื่องหมายถูกได้เลยนะคะลูกทีนี้เรามาดูหน้านี้เลยหน้านี้ให้เด็กทำอะไรเอ่ยให้เด็กวาดภาพของเล่นนะคะลูกให้เด็กวาดภาพของเล่นที่ทำจากวัสดุตามที่กำหนดอย่างละ1ชนิดพร้อม บันทึกข้อมูลแล้วระบายสีภาพให้สวยงามนั่นเองนะคะลูกของเล่นหลายวัสดุของเล่นต่างๆที่เรารู้จักกันมาก็จะทำมาจากวัสดุต่างๆนั่นเองที่ข้อแรกกำหนดว่าของเล่นทำจากผ้าของเล่นที่ทำจากผ้าอะไรเอ่ยหน้าแรกที่เราดูกันก็คืออะไรเอ่ยตุ๊กตาหรือมีอะไรนอกเหนือจากตุ๊กตาบ้างที่เด็กๆเล่นเด็กก็วาดภาพให้คุณครูแล้วก็เขียนชื่อสมมติเด็กๆวาดตุ๊กตาเด็กๆก็ต้องเขียนชื่อตุ๊กตาอยู่ตรงนี้นะคะลูกต่อไปเลยข้อ2ถามเด็กๆว่าของเล่นที่ทำจากไม้ ได้แก่อะไรเอ่ยที่เราเรียนไปหน้าแรกก็คืออะไรเอ่ยไม้บล็อกเด็กก็วาดไม้บล็อกของเด็กๆเลยนะคะลูกแล้วก็เขียนคำว่าไม้บล็อกนั่นเองต่อไปข้อ3ถามเด็กๆว่าของเล่นทำจากพลาสติกได้แก่อะไรเอ่ยนะของเล่นที่ทำจากพลาสติกมีอะไรบ้างนะเด็กๆเคยเล่นไหมคะลูกถ้าเด็กๆเคยเล่นเด็กก็เขียนเลยชื่ออย่างเช่นอะไรนะกระดานรื่นหรือเปล่าถ้าเป็นกระดานลื่นเด็กก็วาดเลยภาพกระดานลื่นแล้วก็ระบายสีนะคะลูกแล้วเขียนชื่อคำว่ากระดานรื่นมา ส่งคุณครูด้วยนะคะลูกเสร็จแล้วเด็กก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มเหมือนเช่นเคยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ